สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเกม ARK Survival นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาบุกถ้ำหิมะกันนะคะทุกคน เป็นถ้ำที่2แล้วนะคะทุกคน ไปกันเลย ถ้ำที่2ของเรา โอ้ย พ่อหนุ่มแล้วมาเบียดทำไมเรา โอเคค่ะ ไปกัน เราต้องตามเพื่อนนะคะ ไม่ตามเพื่อนหนูน่าจะหลงอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เธอมีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไปไงอ่ะ เธอน้องตายหรือยังเนี่ย อ๋อตายแล้ว ขึ้นไม่ได้เหรอ แป๊บนึงนะ อุ้ยตายยากมากคนเลเวล240บ้าไปแล้ว โอ้โห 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 มันโหดนะ มาเลย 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 นี่แน่ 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 นี่ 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 คือตัวอะไรไม่รู้ทุกคนค้างคาว ขึ้นไม่ได้เหรอ
คุณถอยไปอีกนิดแล้วเดี๋ยวคุณวาร์ปไปหาคุณ
ได้มา สุดแล้ว เราหนาว เฮ้ย เฮ้ย อาวุธหนูพัง อาวุธหนูพัง ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ดูไปไกลกว่าเดิม มา ลองดิ ได้แล้วใช่ไหม โอเค เมื่อกี้อาจจะใกล้ไป แป๊บหนึ่งนะคะ หนูใส่แขนก่อน แล้วก็อาวุธเราพังนะคะทุกคน มา รอบนี้เราเตรียมพร้อม ไปไงอะ กระโดดเอาเหรอ
วิ่งกระโดด
มาแล้วมาแล้ว โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเป็นคลื่น มันเป็นคลื่น อุ้ย หนูหยุ่ยแล้วว่ะ ไปได้สองทางนะคะทุกคน ก้มก้มก้ม
โอเค
เอ้า กลับมาที่เดิม ทางนี้เหรอ
ทางที่มันทางเดิมปะ ใช่ไหมทางที่เรากระโดดไปใช่ปะ
เอาเหรอ
อ้าวเรามาทางนี้ได้นี่หว่า
แล้วไปทำไมครับเนี่ย ทางนี้ ปั๊บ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  ปั๊บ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 ปึ๊บปึ๊บอุ้ย อุ้ย ไปต่อยังไงอ่ะ อุ้ย อุ้ย ขอโทษค่ะทุกคน อุ้ย ลงไปข้างล่างเหรอ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย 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 ไฟนี่ของคุณปะ ไฟเมื่อกี้
คุณเก็บของยัง
ของคุณปะ เก็บของอะไร
เก็บได้ไหมเมื่อกี้ของคุณอ่ะ
ไม่
ผมเก็บแล้วหายเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
ผมเก็บแล้วหายเลยใช่ไหม
ใช่ ไอ้ที่มันเป็นไฟใช่ไหม
อืม
ใช่
มันต้องไปต่อ
คืออะไรต้องกระโดดเหรอ
โอ้ ร่วง
เอ้า เธอต้องทำสะพานหรือเปล่าเนี่ย ถ้าหนูโดดไปยังไงก็ร่วงใช่ปะ
ต้องกระโดดข้ามไป
ถ้าตายอะ ข้ามแล้ว ข้ามแล้ว
เอาข้ามไปต่อไปต่อเลย
เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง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 
ร่วงตาย
กระโดดขึ้นยังไงอะ กระโดดไป
โอเคตาย
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูขออนุญาต เกิดและไปซ่อมของสักครู่นะคะ ทำไมไม่เกิดล่ะ เอาเกิดแล้ว เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปซ่อมของก่อนนะคะทุกคน เฮ้ย โอเคค่ะทุกคนเราถึงแล้วนะคะ เข้าถ้ำกันเลย ไปกันทุกคน เป็นถ้ำหิมะนะคะ มา ไปซ้ายหรือไปขวา ไปขวาหรือไปซ้ายเธอนำดีกว่า โหลดกระสุน ปึ๊บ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 
ทางนี้ไปได้ไหม ไม่ได้
นี่ตามเพื่อนนะคะทุกคน
ตรงนี้ไม่ได้ ทาง
ทางนี้นะ โอเค ปาบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ถ้าหนูตกอะ
กระโดดธรรมดาไม่ต้องรีบ
อ้าวจริงปะเห็นคุณถอยหลังอะ โอเคทุกคนไปกันต่อ ทำหิมะ เฮ้ยคืออะไร
เกือบลง
เกือบตกอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นใช่ปะ
เฮ้ยใช่ค่ะน้องเป็นคลื่นๆ ไปทางหน่อยไปทางไหน ไปทางไหน ปับปับปับทางนู้นเหรอ ไปกันทุกคนตามตัวสีเขียวๆไปนะฮะ นี่อือหือ
เก็บหรือยัง
อือหือ
เก็บได้ไหม
ฮึบ
อะไร
อุ๊ยเก็บไม่ได้ค่ะคุณเก็บไปแล้วแล้วหนูก็แบบอันนี้เลย หนูตกใจเลยอ่ะอุ๊ยมีกระเป๋าด้วยทุกคน
อันนี้ต้องใช้ปืนไม่ได้
มีกระเป๋าทุกคน หนูอยากรู้ว่าถ้าหนูวางแผ่นจะได้ปะ หนูขอลองได้ไหม
อ่ะ
หนูจะทำมา
ถอย
แป๊บหนึ่งค่ะจะเย็นๆเด้อพ่อหนุ่ม
เอา
เฮ้ย9ไม่ได้นะคะทุกคน น้องน่าจะวางไม่ได้
ยิงเข้าไป
โอเค เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้โอ้โหคุณหนู หนูต้องปักตรงไหนอะต้องปักตรง นู้น
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ ฮึบโอเค อู้ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ โอเคค่ะทุกคนมาเราพร้อมลุยต่อแล้วไปทางไหน ย่อๆ โอเคตรงนี้เจอกัน โอ้ทุกคนใจอยู่ตาตุ่มเลยเมื่อกี้ หนูกลัวหนูตกลงไปนะฮะ ทำไมอะ
ทางเดิม
ทางเดิมเหรอเอาแล้ว หลงแล้วเนี่ย เฮ้ย เออใช่ตรงนี้ทางเดิมเลยนี่นะ
อันนี้
ปะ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  เออย่อนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ หิน
มา
นี่ไง ใจเย็นๆสิอ๋อหนูย่อ ฮึบทางใหม่แล้ว เย่ ไปกันต่อ ไม่มีตัวอะไรเลยอะ เรานี่มัน สงสัยเราน่ากลัวเกินไปน้องก็เลยไม่ออกมานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง ทางเดิมปะเนี่ย
เอาทางเดิมเหรอ ประดำประดำประดำ หืม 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 โอ้โหแสงสะท้อนแสบตามาก เฮ้ย คืออะไรอ่ะ หรือว่านั่นคือสุดแล้วหรือเปล่า
หมดแล้วมั้ง
เฮ้ย อ่ะหมดแล้วเหรอ
ไม่ปีกมาแล้วอ่ะ
อ้าวแค่เนี้ย
หมดแล้วใช่ปะมันวนแล้วใช่ไหม
น่าจะวนแล้วอ่ะ
ไปต่อ
ไปต่อคือกลับใช่ไหม
ไปต่อ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปถ้ำถัดไปกันเลยนะคะเจอกันที่ถ้ำถัดไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงถ้ำที่3กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำกันเลย มาเราจะเจอกับอะไรกันนะ ถ้ำที่3ยังเป็นถ้ำหิมะอยู่นะคะทุกคน ไปไม่ได้ ติดหินติดหิน โอ้ อันนี้คือ ต้องย่อไปนะฮะ โอ้ย คือย่อแล้วก็ไปไปไป จึ๊บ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  เงียบเฮ้ย แล้วก็จะมีแม่น้ำนะคะทุกคนเราต้องข้ามแม่น้ำนี้ไป หนาวนะเนี่ย หนาวนะเนี่ย อะไรอ่ะ แล้วก็เจออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เกือบตก เกือบตกนะฮะ มา เฮ้ย นี่ เธอไปฆ่านอนเหรอ ไปกันทุกคนหูถ้ำกว้างนะเนี่ยถ้ำเนี้ย
มีที่ฟาร์มคริสตัลแน่เลย
แหล่งฟาร์มคริสตัลนะคะทุกคน อู้หลายตัวเลยอะคุณข้างล่างอะ
ไปยังไงก่อน
อาจจะต้องอ้อมไปหรือเปล่า ถ้าลงไปนี่คือแบบไม่น่ารอดอะ
ถ้าลงไปจะขึ้นได้หรือเปล่า ลงไปยังไม่ตายหรอกในน้ำแต่ขึ้นได้ไหมคือเรื่อง เอาไหม
มีทางไปไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เราต้องไปทางไหน ฝั่งนู้นคืออะไรอะน้ำฝั่งนู้นอะ ฮะคุณ น้ำฝั่งนู้นคืออะไรอะ
ทำไม
ถ้ำอะฝั่งนู้นอะ
ไม่รู้ลองดู
ป๊าบ นี่ ไปกันทุกคนอะไรอะทำไมน้ำเป็นงั้นน่ะ น้ำเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะทุกคน มีทางแยก
มานี่มานี่
มาทางนี้หรอ ตามเพื่อนไปนะคะทุกคน เฮ้ยระวังเด้อ นี่ไงหนูบอกแล้วมันต้องมีทางไป เฮ้ยหนูชอบถ้ำนี้นะคะ ถ้ำนี้ไม่เหมือนสองถ้ำที่ผ่านมา โอเค โอ้โห ไม่ชอบแล้ว เธอมีตัวมา มีตัวมา สองตัว สองตัว
ก็
เออ อะไรเนี่ย เอออะไรอ่ะ น้องมาถึงแล้วเหรอ หนูก็นึกว่าน้องมายังไม่ถึงอ่ะ
ไม่กระโดด
เอาก็หนูกระโดดอ่ะ เฮ้ยทุกคนมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย กระเด็นนะฮะ โอเค ไม่ หนูกระเด็นค่ะ หนูกระเด็นลงน้ำไปค่ะ ลูกหมดอะไรล่ะ หนูเอาเวอร์ชั่น50นัดมา เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
โดนกัดแล้วก็ลอยน้ำ
อ๋อเหรอ
มันก็พยายามแทง ยิงให้ตัวที่อยู่ตรงนั้นอยู่ในพื้น
เดี๋ยว
กัน
โอ้ย มากันอะไรเรา มันไม่ได้เรียกกันแล้วเนี่ย ขวางทางยิงไม่ได้อะ ไม่ถึงอะค่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ กระสุนอยู่ ทางข้างหลังเธอนะ อ่ะไป ไปขุดน้องขึ้นมานะไป หรือว่าจะตายเหรอ อุ้ย ทำอะไรไม่ได้นะคะทุกคน ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้ โอเค ปั๊บ นี่ เออ เฮ้ย โอ้ กระเด็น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  เธอตายเหรอ เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ยแล้วหนูเก็บของทั้งหมดของคุณเลยเหรอ
ลงไปเก็บเอง
ไม่มัน มีปะ อ๋อโอเค โอ้อันนั้นกระสุนหมดนะทุกคนอันนั้นยิงมันมากอะทุกคน เฮดช็อตครับผม นี่อย่ามาเล่นกับพี่อะนอน อย่ามาเล่นกับพี่ครับนอน ไปกันต่อ
ปันรีเลือดเร็วๆ
เฮ้ยแล้วอันนี้คือต้องทุบไปปะเนี่ย คือโดนบังคับทุบอะทุกคน นี่ไปเลย เฮ้ย ใครนอนตรงนี้ใครเนี่ยเฮ้ยเราไม่ได้อ้อมมาทางเดิมใช่ไหม
คุณ
เฮ้ย เฮ้ย โอเค
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วถ้าแถวนี้นะ
แล้วเมื่อกี้คุณไม่มีปืนกลวะ
มันหมดกระสุนหมดค่ะ
โอ้โห
กระสุนหมดค่ะโอ้โหเราหนาวนะทุกคนเธอไปเก็บของเธอได้เลย
หาที่ได้นะ
เฮ้ยเราหนาวอะทุกคน เราหนาวอะ เฮดช็อตครับผมเฮ้ยเฮ้ยเธอ พังหนึ่ง พังหนึ่งนะฮะ โอ้ทุกคนหนูจะตายอีกแล้วว่าหนูจะตายแล้วว่า เลือดหนูไม่รีไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย กินได้ปะ เฮ้ยขอรีเลือดแป๊บนึงนะ เหมือนเลือดจะขึ้นอยู่นิดนึงนะทุกคน หนาวก็หนาว เธอข้างหลัง โอ้โหอย่าบอกนะต้องว่ายน้ำไปเนี่ย วิ่ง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  วิ่งตกน้ำ ฮะ ใช่ใช่ หนูเด้งแล้วหนูก็วิ่ง โอ้ คุณอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะหนูจะตายก่อน อีกนิดเดียว คุณมีไฟไหมอ่ะ เอ้า แป๊บนึงนะหนูว่าหนูต้องการไฟไม่งั้นหนูจะตายขาไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห
ตายอยู่ดี
คุณ ใช่หนูคิดว่าน่าจะไม่รอดนะฮะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเลือดหนูจะหมด
ไม่ทำไมเลือดมันลดเรื่อยๆ
ไม่ มันหนาวอะค่ะ คุณทำกองไฟได้ไหมก่อกองไฟได้ปะ น่าจะไม่น่ารอดอะทุกคนหนูว่านะ เฮ้ยมันขึ้นอยู่นี่คุณเลือดหนูขึ้นปะ ดูให้หน่อยดิ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นใช่ไหม
เออ
โอเคอาจจะต้องรอให้หายหนาวสักครู่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนไปกันต่อ ทางนี้เหรอ ไปกันต่อนะคะทุกคนสำรวจถ้ำน้ำแข็งต่ออุปสรรคของถ้ำน้ำแข็งก็คือ ความหนาวเย็นนะคะมา เอ้ย โอเค โอเคแล้ว เฮ้ยพ่อหนุ่ม ก็คือไงฉันต้องแล่เธอใช่ไหม อยู่ไหนล่ะเธอกระเป๋าเธออยู่ไหนทีเนี้ย เดี๋ยวเราต้องถือคบเพลิงนะคะทุกคนหนาวๆคุณมีชุดปะ ไม่มีชุดใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วศพคุณใช่ไหม
ใช่
โอเค
โอ้โหคุณมาแล้วคุณ ฉันโหลดกระสุนอยู่ เราหนาวนะคะทุกคน ไม่ชุดหนูก็ครบเซตนะ หนูหนาวหนูหนาว หนูหนาวอ่ะ เดี๋ยวเราจัดการน้องกัน เธอขึ้นมาไม่ได้หรอก หมดยัง ใส่กระสุนอยู่แป๊บนึง เฮ้ย ตัวนั้นเท่อะ ไปกัน ไปกันนะคะทุกคน เราหนาว ตัวนั้นติดเหรอ เฮ้ย คุณเดี๋ยวแป๊บนึง ปืนหนูพังนะคะ เดี๋ยวหนูขอใส่เปลี่ยนปืนก่อนแป๊บนึง คุณแย่แล้วไม่มีปืนแล้วอ่ะ
ไม่มีปืนมา
โอเคค่ะทุกคนต้อง ใช้ทักษะการ ใช้หอกแล้วนะคะ ปืนเราพังไปแล้ว ปืนหนูพังอะค่ะ ไปเลย เฮ้ย ทีละตัวได้ไหม เธอล่อมาทีละตัว ถอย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 มา
มาแทงผมก็พอ
เฮ้ย คุณตายเหรอ เอาไป เพื่อนเราตายนะคะทุกคน แทงเราตาย อยู่ใกล้หนูก็กลัวหนู อันนี้คุณไง เอ้า คุณ โอเคค่ะ โอ้โห ถ้ำนี้เถื่อนมาก อะไรพังอ่ะ โอ้โห รองเท้าเราพังอ่ะทุกคน ใส่นี้ไปก่อน รองเท้าพังหมดแล้วนะคะ โอ้โห คุณ เฮ้ โอเคค่ะทุกคนเราตายนะคะเดี๋ยวเราไปใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปซ่อมของแล้วก็คราฟของก่อนนะคะ เจอกันตอนไปค่ะโอเคค่ะทุกคนเรามาถึงถ้ำกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อ จากที่เราตายเมื่อกี้ดีกว่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย อันนี้คือจุดเดิมที่เราเสีย จุดเดิมที่ล่าสุดที่เรามานะคะทุกคน มาหลายรอบมากเลยอะ มาดิ ออกมาเลยครับออกมาเลยครับ ถ้ำนี้พี่ ถ้ำนี้พี่ไม่กลัว ทำไมเขายืนอย่างนั้นทุกคน หนูยิงแล้วเลือด
เติมลูกกด R
ฮะ
มีลูก
อ๋อ เติมลูก
รอ ปล่อยมันบักไปแล้ว
โอเคน้องบักนะคะทุกคน ไปกันต่อ ไปกันต่อ สรุป ถูกทางปะเนี่ย เฮ้ย ถูกนะคะ นี่คือ ซากปรักหักพังของเรา
เอากินข้าวก่อนไป
โอ้ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนูขอโหลดกระสุนก่อน คุณสีแดงนั่นคืออะไรอ่ะ
มีไฟให้โหลดข้าง
ยังโหลดกระสุนอยู่ เดี๋ยวให้เขามาใกล้กว่านี้ก่อน นี่กลยุทธ์ใหม่เรานะคะ เขาหายไปแล้วทุกคน ขอโหลดกระสุนแป๊บนึง โอเค หมดหรือยังอะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เฮ้ย ตัวนี้อีกแล้ว ฉันเกลียดเธอ หนูจะอยู่นิ่งๆนะ โอเคค่ะทุกคน เราหายวิ่งแล้ว ไปกัน เฮ้ย คุณหนูโดนอีกแล้ว อยู่หนูทำอะไรไม่ได้ หนูนิ่งอยู่
มีเยอะเหมือนกันอยู่
มันไม่ได้บั๊กไงตัวเด่นน่ะ เฮ้ย อ้ายหนูโดนแล้วน้องกระเด็นมานี่อ่ะ โอ้ว้าว ไม่หนูกระเด็นมาไงหนูก็เลยตกน้ำตายเลยเฮ้ยคุณยังอยู่เหรอ ไม่อยู่แล้วคุณตายแล้ว นิ่งแล้วเอ้า ทำไมอ่ะ ปึ๊บ โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงถ้ำกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าถ้ำกันเลย เรา ไปเร็วๆเลยนะคะรอบนี้ อย่า ตอนนั้นแถวๆนี้นะ คุณใช้โล่เหรอ อ๋อโอเค โอเค
ผมต้องรีบให้มันมาสตันผมคนเดียวก่อนนะ
ได้แล้วหนู
เดี๋ยวละ
ฟืบว้าวได้แล้วนะคะทุกคน สิ่งที่เราพยายามกันมายังแป๊บนึง สิ่งที่เราพยายามกันมา หมดแล้วเหรอ
ไป
ไปเดี๋ยวเราวับกลับบ้านกันนะคะทุกคนโหอีกนิดเดียวเองจริงๆเมื่อกี้ ซื้อ ชึบ โอ้ค่ำแล้วนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกัน EP ต่อไปค่ะ